สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครู วันนี้เรามาพบกันในหน่วย ฤดูหรรษาค่ะ ฤดูหรรษานั้นของประเทศไทยเรามีอยู่ทั้งหมดสามฤดู เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ฮ่า วันนี้ร้อนจังเลย เราอยากไปเล่นน้ำ อยากไปเที่ยวทะเลจังเลย อยากกินอะไรเย็นๆให้ชื่นใจ ได้น้ำเย็นๆสักแก้วก็คงดี อากาศร้อนๆแบบนี้ เราเรียกว่าฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อนเราก็จะรู้สึกร้อนออกไปข้างนอกแดดก็จะแรงมากเลยใช่ไหมคะ การดูแลตนเองในช่วงฤดูร้อน เด็กๆก็จะต้องดื่มน้ำเยอะๆ หรือหาอะไรเย็นๆมาทานอย่างเช่นไอศกรีม เพื่อเป็นการแก้กระหายดับความร้อน เสื้อผ้าที่เด็กๆสวมใส่ก็จะเป็นกางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น เสื้อผ้าที่บาง ไม่หนาเกินไป เมื่อเด็กๆต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เด็กๆก็ควรสวมหมวกด้วย แล้วก็ทาครีมกันแดด หรือเวลาที่เราจะไปไหนก็พกร่มกันแดดไปด้วยนะคะ แสงแดดจะได้ไม่ทำลายผิว และเดี๋ยวเราจะไม่สบายด้วยค่ะ กิจ